สนับสนุนโดย TKCOM
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับผมนายเซริตอีกครั้งนะครับในการรีวิวอุปกรณ์การรีวิวอุปกรณ์ในวันนี้จะเป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับหลายๆคนที่ต้องการอยากได้การ์ดจอ high-end ระดับแรงหรือว่าระดับสูงสุดในตอนนี้นะครับซึ่งวันนี้เราจะมาพาทุกท่านมาชมกับการ์ดจอ GTX 580 ของ EVGA กันนะครับ ฉะนั้นเรามาชมกันเลยว่าภายในกล่องนั้นประกอบด้วยอะไรกันบ้างนะครับ ในกล่องนะครับเมื่อแกะกล่องมาก็จะแถมโปสเตอร์ของ EVGA มาให้1ใบนะครับ เป็นโปสเตอร์แบบนี้นะครับ แผ่น driver นะครับ แล้วก็ User Guide ข้างในก็จะมีตัวสายแปลงไฟมาให้2เส้นนะครับ หัวแปลง D-Sub to DVI นะครับ แล้วก็ตัวการ์ดจอ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองเปรียบเทียบการ์ดจอตัวนี้กับการ์ดจอ ตัวแรงของเก่าอย่าง GTX 480 กันนะครับว่าขนาดการ์ดจอเป็นอย่างไรบ้าง นะครับเมื่อเปรียบเทียบการ์ดจอ2ตัวนี้นะครับ จะเห็นได้ว่า ความสูงค่อนข้างไล่เลี่ยกันนะครับจะแตกต่างกันที่ตัวซิงค์ ส่วนตัว ไฟที่ใช้ในการเสียบเข้า ก็ใช้8 พินกับ6 พินเท่ากันนะครับ ด้านพอร์ตด้านหลังก็จะเป็น Mini HDMI นะครับแล้วก็เป็นพอร์ต DVI 2 พอร์ตเช่นเคยนะครับ ส่วนตัว PCB ก็ตามรูปแบบของ EVGA คือเป็น PCB สีดำนะครับ ตัวการ์ดก็เป็น reference card ของทาง NVIDIA เช่นเคยนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลองเอาการ์ดตัวนี้มาใส่เครื่อง test ดูนะครับว่าการ์ดตัวนี้จะให้ความแรงได้ตรงตามความต้องการของท่านผู้ชมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาชมด้วยกันเลยครับ ครับหลังจากที่เราเอามาใส่เครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเปิดด้วยโปรแกรม GPU Z นะครับดู องค์ประกอบภายในของการ์ดจอตัวนี้กันนะครับ เริ่มจากอย่างแรกนะครับเทคโนโลยีของการ์ดจอตัวนี้เป็นชิป GeForce 110 นะครับจะเป็นย่อด้วยรหัส GF 110 นะครับเทคโนโลยีเป็น 40 นาโนเมตร Bus Bandwidth จะอยู่ที่ 384 บิตนะครับขนาดของ Memory อยู่ที่ 1,536 เมกะบิตนะครับส่วน GPU Clock อยู่ที่ 772 เมกะเฮิรตซ์ Memory Clock อยู่ที่ 1,200 เมกะเฮิรตซ์นะครับแล้วก็ Shader อยู่ที่ 1,514 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ครับหลังจากที่เราใช้ GPU Z เพื่อดู องค์ประกอบหลักของการ์ดจอตัวนี้กันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมา test ด้วยโปรแกรม 3D Mark 06 กันนะครับแล้วมาดูคะแนนกันว่าการ์ดจอตัวนี้ได้คะแนนสักเท่าไหร่กันนะครับ ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับผลคะแนนระหว่างการ์ดจอ GTX 580 กับการ์ดจอ GTX 480 นะครับหวังว่าคะแนนคงเป็นที่น่าพึงพอใจสำหรับท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับ ส่วนการเลือกเคสที่จะมาใส่การ์ดจอ GTX 580 ตัวนี้คงจะต้องเลือกเคสที่มีขนาดมาตรฐานหรือค่อนไปทางใหญ่นิดหน่อยนะครับเนื่องจากความยาวของตัวการ์ดยาวถึง 27 เซนติเมตรฉะนั้นหากใช้เคสเล็กก็คงติดแน่นอนครับ รวมถึงการเลือก power supply ตัวนี้ใช้ไฟค่อนข้างเยอะฉะนั้นการเลือก power supply ขอให้เลือกเป็นวัตต์เต็มอยู่ที่650 วัตต์ขึ้นไปนะครับเพื่อเวลาเราใช้งานทั่วไปหรือว่า ต้องการใส่อุปกรณ์อย่างอื่นเยอะๆเนี่ยจะได้ไม่เกิดการดับระหว่างการใช้งานนะครับ ส่วนสำหรับการ์ดจอตัวนี้เนี่ยใครที่เป็นคอ hardcore หรือว่าชอบเล่นเกมที่สเปคสูงๆชอบเล่นเกมกราฟิกสวยๆนะครับการ์ดจอตัวนี้เป็นตัวเลือกสำคัญตัวหนึ่งเลยสำหรับคนที่เน้นการแต่งคอมแบบ high-end และการใช้อุปกรณ์ high-end หลายๆอย่างนะครับและอย่างในการ์ดจอตัวนี้จะให้ HDMI ที่เป็น HDMI 1.4 มาซึ่งมาพร้อมกับ Sound 7.1 ด้วย ฉะนั้นเรื่องเสียงไม่ต้องห่วงครับ ตัวนี้ค่อนข้างดีเยี่ยม คนที่จะเลือกใช้การ์ดจอตัวนี้นะครับ ก็คงต้องดูองค์ประกอบหลายๆอย่างที่กล่าวไว้ในข้างต้น หวังว่าการรีวิวครั้งนี้นะครับ จะทำให้หลายๆคนถูกใจการ์ดจอ GTX 580 ไม่มากก็น้อยนะครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ